หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง รบกวนอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ FIFA ONLINE สี่ เกมฟุตบอลอันดับหนึ่ง เล่นมันๆได้แล้ววันนี้ทั้งคอมและมือถือ โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย ออกรถยนต์ซูซูกิวันนี้กับโปรช่วยผ่อนสูงสุด สิบ เดือน ขับฟรี หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน หรือส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น บาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วทดลองขับได้ที่โชว์รูมซูซูกิทั่วประเทศ แคนดิดคาเฟ่ร้านคาเฟ่อร่อยถูกใจทุกเมนู ใกล้สนามบินขอนแก่น แจ้งทางร้านว่ามาจากแมนยูสู้ตาย ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทันที โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สี่ หก แปด สาม หก สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง เจมส์ ดักเกอร์ที่หนึ่งจากเทเลกราฟยืนยันว่าแมนยูไนเต็ดได้เตรียมงบประมาณในการเสริมทีมที่มากพอให้กับเอริค เทนฮากในช่วงซัมเมอร์ที่กำลังจะมาถึง แม้จะไม่ได้ลงเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก โดยจะนำเงินที่ขายนักเตะบางส่วนเข้ามาเพิ่มงบประมาณทั้งหมดด้วย ถือเป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับข่าวนี้ ข่าวมาแรงเมื่อคืนที่ผ่านมาเกี่ยวกับดีลมิดฟิลด์ตัวรับ มาจากแซมลักเฮิร์ตนักข่าวจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวที่แทบจะเล่นข่าวนี้เพียงคนเดียว ลักเฮิร์ตโดนลด tier ลงมาจากความไม่แม่นยำในการรายงานก่อนหน้านี้ ระบุว่าแมนยูไนเต็ดกำลังเร่งทำงานเกี่ยวกับดีลคาวินฟิลิปมิดฟิลด์คนเก่งของลีดส์ซึ่งตัวนักเตะยังได้รับความสนใจจากแอสตันวิลล่าและเวสต์แฮมด้วยยูไนเต็ดมั่นใจว่าจะเอาชนะคู่แข่งได้ แต่โจนาธานชราเกอร์นักข่าวสายสโมสรอีกคนรายงานในสิ่งที่ขัดแย้งกัน ระบุว่ายังไม่มีการพูดคุย ระหว่างยูไนเต็ดกับลีดส์ในดีลนี้สำหรับดีลนี้ต้องติดตามเข้มๆต่อไปครับว่าจะมีเนื้อหาอัปเดตเพิ่มเติมหรือไม่สำหรับอัตราต่อรองล่าสุดแมนยูไนเต็ดขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งในดีลของคาวินฟิลิปอยู่ที่ลงทุนหนึ่งจ่ายสองตามมาด้วยลิเวอร์พูลอาร์เซนอลแอสตันวิลล่าและนิวคาสเซิลต่อกันที่เนื้อหาของเจมส์การ์เนอร์ครับที่เพิ่งยิงประตูที่สองช่วยให้นอตติงแฮมฟอเรสต์เอาชนะโคเวนที่เมื่อคืนวันพุธ เผยว่าการได้มาเล่นในแชมเปี้ยนชิพกับทีมเจ้าป่าช่วยเขาพัฒนาฝีเท้าได้เยอะมากๆถ้าเขายังลงเล่นอยู่กับทีมสำรองอาจจะไม่ได้มาไกลขนาดนี้แชมเปี้ยนชิพเป็นลีกที่ยากและดุดันเมื่อคุณมีพื้นฐานทั้งหมดแล้วค่อยๆนำพรสวรรค์ต่างๆออกมาใช้ จึงกลายเป็นฟอร์มที่ลงตัวแต่การถูกดูแลอย่างดีในทีมชุดสำรองของยูไนเต็ดก็มีส่วนเหมือนกันที่ทำให้เขาพัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดดการ์เนอร์เผยแฟนๆหวังว่าเจมส์การ์เนอร์จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดใหญ่ในซีซั่นหน้าครับอัปเดตเรื่องแผนงานที่เอริค เทนฮากวางไว้ถ้าเขาเข้ามาคุมทีมกับโอกาสที่ไม่ได้ลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกุนซือวัย ห้าสิบสอง ปีต้องการสร้างความฟิตให้นักเตะต้องการผู้เล่นที่จะเข้ามาเสริมทัพตามสเปคที่เขาต้องการและมีบางส่วนที่เคยร่วมงานที่อาแจกด้วย สำหรับคำแนะนำของลาฟลังนิกที่ส่งไปถึงบอร์ดบริหารยูไนเต็ดกับแนวทางการแก้ปัญหาของสโมสรมีดังนี้ครับ ซื้อนักเตะตามที่ผู้จัดการทีมต้องการ พัฒนาเรื่องสภาพร่างกายและความดุดันของผู้เล่น เติมนักเตะที่รู้ถึง ดี เอ็น เอ ของสโมสร และต้องใช้ถึง สาม ตลาดนักเตะเพื่อแผนงานที่ถูกต้อง และหลายสื่อรายงานตรงกันว่าสิ่งที่เทนฮากต้องการนอกเหนือจากอิสระในการทำงานการ support ของทีมบอร์ดบริหาร การเลือกทีมงานสตาฟโค้ชแล้ว แหล่งข่าวยืนยันว่าว่าที่กุนซือคนใหม่ต้องการเวลา ห้า ปีในการพายูไนเต็ดกลับมาอยู่ในจุดที่ควรจะเป็นอีกครั้ง ตัวเลือกผู้ช่วยผู้จัดการทีมนอกเหนือจากสตีฟแมคคาเรนที่มีการพูดถึงอย่างมากเมื่อวานนี้ ยังมีเรเน่มูเลนสตีนอีกคน ที่มาร์คออกเดนและล็อบดอสันจาก อี เอส พี เอ็น บอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่กำลังถูกพิจารณาอยู่ เรื่องของการเติมผู้เล่นใหม่เข้ามาเป็นสิ่งที่แฟนๆติดตามไม่แพ้การรอประกาศผู้จัดการทีมคนใหม่ครับ มิดฟิลด์ตัวรับและกองหน้าอายุน้อยยังเป็นตัวเลือกลำดับต้นๆที่สำคัญที่สุด ซึ่งถ้ายูไนเต็ดคว้าสองตำแหน่งนี้ได้ด้วยงบประมาณที่ไม่สูงเกินไป ยังพอเติมแกร่งได้อีกสองตำแหน่งคือปีกและกองหลัง กองหน้าตามลิสต์ที่พวกเขามีข่าวอยู่อย่างแฮร์รี่เคน ดาวินนูเยส โจนาธานเดวิด อเล็กซานเดอร์อิซัก และวิกเตอร์โอซิมเฮนนั้นมีราคาที่แตกต่างกันกับสัญญาที่เหลืออยู่กับต้นสังกัด และความเคี่ยวของการเจรจา ตอนนี้ข่าวกับเคนและนูเยสเริ่มแรงขึ้นในช่วงปลายซีซั่น ซึ่งยังไม่สามารถตัดโอกาสของใครทิ้งไปได้ ส่วนมิดฟิลด์ตัวรับเจมส์ซักเกอร์เผยถึงชื่อจอห์นแม็กกินเกือบตลอดครับ รูเบนเนเวส เดแคนไรส์ คาวินฟิลิปยังอยู่ในลิสต์ ยูไนเต็ดต้องทำการบ้านให้ดีกับสองตำแหน่งนี้ที่สำคัญมากๆ ซึ่งมีผลต่อผลงานโดยรวมของทีม ขณะที่ปีกและกองหลังยังมีข่าวที่หลากหลายทั้งแอนโทนีและลาฟินยา รวมถึงการดึงอามัด เดียโลและฟาคุนโดเปสตี้กลับมาด้วย ส่วนเซนเตอร์นั้นผมค่อนข้างจะเชื่อไมค์เวอร์ไวเทนหนึ่งจากเนเธอร์แลนด์ ว่าเทนฮากต้องการดึงเยเรนทิมเบอร์มาร่วมงานในถิ่นโอลด์ทราฟฟอร์ดจริงๆ ถ้าไม่ได้ถึงสี่ดีลก็ไม่เป็นไรครับ เติมตำแหน่งที่จำเป็นก่อน สำคัญที่สุดคือหานักเตะที่อยากเล่นเพื่อทีมทีมนี้ ภูมิใจในความเป็นยูไนเต็ด พร้อมสู้ถวายหัวเพื่อแฟนๆ ไม่ต้องเป็นสตาร์หรือ big name ก็ได้ เพราะคนที่เหมาะกับทีมไม่ต้องดังเสมอไป ความดังอาจจะอยู่กับคุณแค่ช่วงเวลาหนึ่ง แต่ผลงานจะถูกจดจำตลอดไป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเราครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ